เอาละฮะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่อง Mono-Eye กันอีกเช่นเคยนะครับกับเกม Identity v กันในวันนี้กันด้วยนะครับท่านผู้ชมก็สวัสดีท่านผู้ชมกันอีกเช่นเคยนะครับกับวันหยุดสุดสัปดาห์อย่างวันอาทิตย์นะท่านผู้ชมก็มาดูทางด้านของตัวเกมกันเลยดีกว่านะครับท่านผู้ชมก็มีการนำเอ่อ Bungo Stray Dogs สองมาเข้าทางด้านของตัวเกมนะท่านผู้ชมซึ่งมี skin ใหม่ เออประมาณสี่ตัวห้าตัวมั้งอ่าโอเคก็มันต่อจากไอตัว ไอ้บันโกตัวแรกอะเนาะโอเคเดี๋ยวเรามาดูทางด้านของร้านค้ากันก่อนดีกว่านะท่านผู้ชมซึ่งร้านค้าเนี่ย เนี่ยไอตัวตั้งแต่ต่อจากเออเทศกาลตรุษจีนนะท่านผู้ชมมันก็เอาไอตัวอัตสึชินากาจิมะกับไอตัวโอซามุดาไซนะเอามารีใหม่นะท่านผู้ชมแต่มีอีกตัวหนึ่งนะครับท่านผู้ชมที่มันเอามาวางขายใหม่นั่นก็คือทางด้านของนากาฮาระชูยะนะท่านผู้ชมซึ่งเราสามารถซื้อในราคาของเม็ดกระดุมสองแปดแปดแปดนะท่านผู้ชม
陰
skin นี้ถือว่าสวยมากนะท่านผู้ชมซึ่งเป็นทางด้านของตัวละครนักสำรวจแร่นะ แล้วก็มันมีรู้สึกว่าไอ้ผ้าคลุมถ้าเกิดเราโดนตีเนี่ยผ้าคลุมมันจะหายเนาะก็สำหรับ skin ประมาณนี้นะท่านผู้ชมแล้วก็ที่สำคัญก็คือมีทางด้านของเอ่อตัวลูกแก้วมาใหม่นะท่านผู้ชมก็เป็นตู้สุ่มเอ่อไอตัวบันกูนี่แหละนะโอเคเดี๋ยวเรามาดูนะเดี๋ยวผมขอนี่เลยนะท่านผู้ชมลูกแก้วก็มีการรีใหม่แล้วนะเป็นทางด้านของ costume ของแม่มดสาวนะมาในทางด้านของ skin จินตนาการในเถ้าถ่านนะท่านผู้ชม เป็นของทางด้านของแม่มดสาวนะ ก็สวยใช้ได้นะใครผมผมเดินไม่ถึงหรอกนะเพราะว่ามันค่อนข้างไกลนะพันห้านะผมเดินได้แค่สามร้อยกว่าเองตอนนี้นะท่านผู้ชมและที่สำคัญนะครับเป็นทางด้านของลูกแก้วสุ่มนะท่านผู้ชมใครสุ่มเท่าไหร่ก็เอามาแชร์กันได้นะเพราะว่าผมสุ่มแล้วมันไม่ได้จริงๆนะในทางด้านของตัวลูกแก้วก็ skin มีประมาณนี้นะผมขออนุญาตเปิดดูแค่ตัวเดียวนะก็คือเป็นทางด้านของตัว skin ทองนะก็เป็นทางด้านของ อาคุตะงาวะริว โนสุเกะนะท่านผู้ชมเป็นทางด้านของตัวละครผู้อย่างรู้นะ ซึ่งสวยมากนะท่านผู้ชมเอาจริงๆ skin สีม่วงก็สวยกันทุกตัวนะสวยกันทุกตัวแล้วเป็นตัวที่มัน เอ่อตัวละครที่โหดๆโอเคก็ประมาณนี้นะสำหรับ skin ผู้อย่างรู้นะ มองไปมองมานี่ผมนึกถึงเรื่องหนึ่งเลยเวนอมนะท่านผู้ชม <laughs> มีตัวดำๆงอกออกมาด้วยนะโอเคก็ประมาณนี้นะท่านผู้ชมสำหรับ เอ่อสัปดาห์นี้ประมาณนี้น่าจะมีประมาณนี้นะท่านผู้ชมโอเคเดี๋ยวเราไปเจอกันใน rank ก็ดูกันนะท่านผู้ชมต้องบอกว่าเกมนี้เป็นเกมก่อนรีรี rank นะท่านผู้ชมจะเป็นยังไงไปเจอกันในเกมครับผมไปเจอกัน เอาละฮะดูเหมือนว่าจะหาห้องเจอเป็นที่เรียบร้อยกับด่านนครที่ไม่เคยหลับไหลนะเราเล่นเป็นทางด้านของนักกายกรรมนะท่านผู้ชมโอเคเดี๋ยวไม้แผ่นนี้เราพับเลยนะท่านผู้ชมแล้วก็เพื่อนร่วมทีมเรามีทางด้านของนักกีตะมีต้นเรือแล้วก็นักบวชหญิงนะท่านผู้ชมเดี๋ยวเรามาเดี๋ยวเสียงปลาล่มอย่างนี้เป็นทางด้านของอูฉางนะผมได้ยินนะโอเคเดี๋ยวเรามาปั่นชั้นชั้นสองตรงนี้เลยนะค่อนข้างปลอดภัยกันเลยทีเดียวนะชั้นนี้แล้วทางด้านของต้นเรือบอกผู้ล่าอยู่ใกล้เขานะเมื่อกี้ดูเหมือนว่าจะพับไม้ใส่ hunter ด้วยนะท่านผู้ชมโอเคเราปั่นนะท่านผู้ชมจังหวะนี้อ้าวสวัสดีนักบวชหญิงเจ้ายังหาเครื่องไม่เจออย่างนั้นเหรอขอโทษนะท่านผู้ชม <laughs> พอดีว่าเราจองเครื่องนี้ก่อนนะโอเคเพื่อนต้องไปหาเครื่องใหม่นะก็เสียเวลาไปอีกนิดนึงนะท่านผู้ชมแล้วนักบวชหญิงรู้สึกว่าปั่นนะปั่นจะจัดตอนนี้ต้นเรือน่าจะโดนไล่อยู่นะท่านผู้ชมไม่รู้ว่าไปเล่นไปเล่นโซนไหนนะเราก็สายชิวๆแล้วก็ปั่นไปเลยนะผมบอกเลยว่าสายปั่นนี่คือสบายสุดแล้วผมมองว่าแบบถ้าปั่นเนี่ยคือดีสุดแล้วมันไม่ต้องจู้พันนะโอเคเดี๋ยวผมโยกมาทางนี้นะเผื่อฆาตกรมาฝั่งเราแล้วจะได้กระโดดข้ามหน้าต่างเร็วๆนะท่านผู้ชมมาตอนนี้ทางด้านของต้นเรือเหมือนจะโดนล่าอยู่นะถ่วงเวลาผู้ล่าไปแล้วหกสิบวินะท่านผู้ชมแล้วมีการปาล่มของ hunter นะผมได้ยินนะท่านผู้ชมโอเคแล้วหัวใจมาตรงเรานะเขามาจุกฝั่งเราเหรอเอ้ยเดี๋ยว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 แรงขึ้นนะจังหวะนี้แล้ววางดวงตานะท่านผู้ชมแล้วหันขึ้นนะผมกระโดดเลยไงผมกระโดดเลยไงผมไม่รีรอผมไม่มีการรอไม่มีการรอทั้งนั้นจังหวะนี้ผมโยกมาสุสานนะกระโดดข้ามไปเลยโอเคเดี๋ยวเรามาเล่นฝั่งสุสานนะท่านผู้ชมเพื่อฉีกให้เพื่อนไปปั่นเครื่องนั้นให้เสร็จนะมีไม้ตรงนี้นะโอเคเดี๋ยวเราจูนะฆาตกรเอาตาแดงมานะเราไม่ต้องกลัวบลิงนะท่านผู้ชมไม้นี้พับเลยนะโอเคฆาตกรตีดักไม้นะตัวนี้ตีดักไม้นะแล้วยังไงฆาตกรโยกซ้ายโยกขวาแล้วจังหวะนี้มาผมใช้บอลเลยนะแล้วก็ปาบอลไปเลยนะท่านผู้ชมโอเคฆาตกรโยกมาแล้วพับไม้รอเลยนะท่านผู้ชมจังหวะนี้แล้วข้ามนะข้ามแผ่นไม้หนึ่งทีติดสปรินต์มาจังหวะนี้เสร็จหนึ่งเครื่องนะท่านผู้ชมเสร็จหนึ่งเครื่องนะอีกหนึ่งเครื่องไปดิตอนนี้เสร็จสามเครื่องนะท่านผู้ชมคือต้องบอกว่าต้นเรือจุกไม้แรกมาเยอะแล้วโอเคเครื่องมันเลยไวนะท่านผู้ชมโอเคเรารับไม้ที่สองต่อจังหวะนี้ผมยังไงง้างบอลมาแล้วจะเข้าไม้ทันหรือไม่แล้วโดนมาหนึ่งแผลก่อนไงเฮ้ยผมไม่น่าผมไม่น่ากักบอลเลยว่ะไม่น่ากักกักบอลไงจังหวะนี้แล้วฆาตกรไล่ต่อนะดูเหมือนว่าตัวนี้ใส่ทำลายไม้นะแล้วปาล่มมาจังหวะนี้แล้วผมก็พาไม้เลยไงผมพับไม้เลยไงผมไม่เคยกักกับไม้อะแล้ววางดวงตานะท่านผู้ชมแล้วผมง้างบอลนะท่านผู้ชมแล้วก็ปาไปเลยนะโอเคมาเล่นตรงแมสนี้นะท่านผู้ชมเราไม่ต้องกลัวนะเรามี skill ทิ้งห่างได้นะ เดี๋ยวเราฉีกไปตรงแมสอื่นได้นะแมสด้านซ้ายยังไงฆาตกรดึงเชิงดึงเชิงดูเชิงจังหวะนี้แล้วยัดมาทางนี้นะจ่ายบอลนะเราต้องจ่ายบอลนะตอนจังหวะนี้โอเค เรามีไม้ตรงนี้เล่นแล้วก็พับไปเลยไงแล้วฆาตกรยังไงทำลายแผ่นไม้เหมือนเดิมนะท่านผู้ชมไอ้ตัวนี้เขาทำลายไม้นะ ทำลายไม้จริงๆนะมีหน้าต่างตรงนี้นะท่านผู้ชมเดี๋ยวผมปาบอลนะโอเคมี warp ด้วยจังหวะนี้ปาเลยนะท่านผู้ชมแล้วก็เข้า warp ใหญ่ไปเลยนะโอเค จังหวะนี้น่าจะโดนตีนะผมน่าจะโดนตีนะ โอเค แล้วยังไง ฆาตกรตี warp ใหญ่ไปที่เรียบร้อยนะแล้วเพื่อนเอาฮิวเร็วมานะท่านผู้ชม ตอนนี้เหลือแค่เครื่องเดียวนะโอ้โห แล้วฆาตกรเหมือนจะปาลูกมาฝั่งเรานะผมเห็นแวบๆแล้วปามาจริงไงแล้วเพื่อนเอาเสร็จไงเพื่อนเอาเสร็จไงจังหวะนี้แข็งใจจัดแข็งใจจัดแล้วยังไงฆาตกรแล้วง้างตีมาไม่โดนนะท่านผู้ชมโอ้โหชาร์จชาร์จแต่ไม่แล้วเฮ้ย ผมติดท่านผู้ชม ผมวิ่งติดโอ้โห จะเข้าไม้เมื่อกี้ผมจะเข้าไม้แต่มันวิ่งติดโอเคแล้วก็โดนโซนนะท่านผู้ชมจังหวะนี้ แล้วโดนโซนจะจัด โดนเลยเครื่องนี้แล้วทางด้านของต้นเรือปั่นได้ ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะดูเหมือนว่าเขาจะขึ้นเครื่องใหม่นะถือว่าเป็นอะไรที่ดี อูชาก็รอเราเกิน หล่อจริง แบบ นะ แล้วกลายร่างเป็นร่างดำนะท่านผู้ชม โอเคตอนนี้นักกีตาร์ปั่นได้เก้าสิบนะจังหวะนี้เปิดมาแล้วเข้าวาร์ปไปเลยนะท่านผู้ชมแล้วฆาตกรเข้าตามนะโอเคจังหวะนี้เครื่องน่าจะเต็มแล้วจ่าย skill มาไม่โดนจังหวะนี้ผมน่าจะล้มจังหวะนี้น่าจะล้มแล้วพับไม้โอ้โห แล้วเพื่อจุดเครื่องท่านผู้ชมโอเคสวย สวยเลยตอนนี้บอลเราไม่เหลือแล้วนะ บอลเราไม่เหลือแล้วนะ ยังไงฆาตกรดักหรือเปล่าแล้วดักจริงด้วยนะท่านผู้ชมโอเคไม่มียังไงจ่าย skill มาไม่โดนแล้วก็โยกมาหนึ่งทีตีไม่โดนโยกมาอีกหนึ่งทีตีไม่โดนยังไงแล้วฆาตกรตีไม่โดนอีกหนึ่งทีพับไม้ไปเลยนะท่านผู้ชมโอเควิ่งต่อวิ่งต่อจังหวะนี้ยังไงฆาตกรมีไม้ตรงนี้หลอกล่อว่าจะกระโดดอ่ะแน่ รู้นะตัวเองพับไม้ไปเลยนะท่านผู้ชม โอเคเดี๋ยวเราวิ่งแมตช์มาแมตช์นี้นะเพื่อนออกสองคนแล้วสามคนแล้วนะท่านผู้ชมเราน่าจะตายนะรู้สึกแล้วจ่าย skill มาแล้วจังหวะนี้ก็ตีมาหนึ่งแผลนะท่านผู้ชมโอเค รอบสามก็ถือว่าชนะนะ แล้วยังไงฆาตกรจับจับอุ้มยังไงจับอุ้มมาเป็นที่เรียบร้อยนะท่านผู้ชมเก้าอี้อยู่ไม่เอื้อมมือยังไงแล้วก็โดนวางตามระเบียบท่านผู้ชม โดนจับวางไปตามระเบียบโอเคก็เอาเป็นว่าคลิปนี้เป็นยังไงบ้างครับฝากกดไลค์กดแชร์กด sub นะครับกดติดตามด้วยนะเป็นกำลังใจให้เราฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปด้วยว่าอยากให้เราทำอะไรไว้เจอกันในสัปดาห์หน้าว่าจะเป็นคลิปอะไรไว้เจอกันนะครับบ๊ายบาย